สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องหาเงินออนไลน์ง่ายๆ Free Money Free Idea วันนี้แอดจะมาพูดถึง เหรียญที่แอดรีวิวไปเมื่อวานนะคะ เนื่องด้วยเมื่อคืนมีแอดได้เจอคอมเมนต์ของ เพื่อนๆเรานะคะ มาคอมเมนต์ในเพจว่า ทำไมตัวเหรียญกับตัวที่แอดรีวิวให้มันไม่เหมือนกันนะคะ คือแอดรีวิวเหรียญตัว WWZ เนาะตัว Wild West Zombie นะ แต่ว่าไอตัวที่ข้อมูลที่แอดเอามาให้มันจะเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือ ZCW นะคะ ซึ่งตัวนั้นจะเป็นตัวเหรียญซอมบี้ อะไรอะซอมบี้ไซเบอร์เวส แอดเลยตั้งข้อสังเกตว่าทำไมแอดเอาตาลายคือเอาข้อมูลคนละเหรียญมาลง พอแอดได้มีเวลานะคะ มานั่งดูจริงๆเนี่ย เหรียญนะเว็บไซต์มันเหมือนกันนะคะแอดมองว่าเหมือนกันอะ ทุกคนต้องลองสังเกตช่วยแอดนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเหรียญที่แอดเอามารีวิวถูกไหมเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะ มันก็จะมีกล่องมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แอดก็โอเคเอามาแปะแล้วมันก็จะมีให้เคลมเนาะตามรีวิวอันที่แอดทำให้นะคะ ด้านล่างมันไม่มีนะ แต่เหรียญตัวข้อมูลที่มันเป็นพวกทวิตเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ แอดเอามาจากเหรียญนี้นะตัว ZCW นะ เนี่ยค่ะ หน้าตาเหมือนกันเลย เห็นไหม มีกล่องสมบัติเหมือนกันเลย แต่ว่าตัวนี้ เห็นไหมด้านล่างเนี่ยอันนี้คือข้างล่างเนี่ยมันจะไม่มีตัว airdrop นะ เพราะว่าตัวเหรียญเนี้ยน่ะตัวเหรียญ ZCW เนี่ยZCW เนี่ยจะเป็น จะไม่มี airdrop จะเป็นตัว whitelist แทน ส่วนพวกข้อมูลของ Twitter แล้วก็ Telegram ที่แอดเอามาลงในคลิปครั้งที่แล้วนะคะ แอดเอามาจากเหรียญนี้แหละ เพื่อนๆคิดว่าไงคะ แอดคิดว่าเราน่าจะโดนกันแล้วล่ะ เราน่าจะโดนเหรียญ scam กันแล้วค่ะ แอดก็ไปหาข้อมูลมาให้มันแบบเพิ่มความ make sure ว่ามันใช่จริงเปล่า ก็ไปหามานะคะ ตัวเหรียญ ZCW เนี่ย มันจะมีเว็บไซต์ชื่อเว็บ Scam Advisor เนาะ แอดก็ไปดูมา อันนี้คือความน่าเชื่อถือมันจะประมาณ 45%เนาะ แล้วก็เว็บนี้เพิ่งจดได้ประมาณ 1 เดือน แต่ใน detail คือเขาบอกว่าโดเมนนี้ที่เขาจดเนี่ยเขาจดมากกว่า 1 ปี ในนั้นเขาเขียนเหมือน more than 10 เหมือนประมาณจดไว้ 10 ปีอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามันมีความน่าเชื่อถือมากกว่า เพราะว่า business น่าจะลองแบบน่าจะ run ไปได้นานอะไรเงี้ย แต่เนื่องด้วยความน่าเชื่อถือมันแค่ 45 เนื่องจากว่าเว็บมันเพิ่งจดมาได้แค่เดือนเดียว อันนี้ในมุมที่แอดวิเคราะห์เนาะ คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น เรามาดูเหรียญที่แอดเอามารีวิวนะคะ WWZ นะ ความน่าเชื่อถือแค่ 28%ค่ะ น่ากลัวมากที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือเว็บนี้เพิ่งจดได้แค่ 2 วัน และที่สำคัญคือเหมือนโดเมนเขาเนี่ยจดแค่เหมือนแค่ปีเดียวอะค่ะ เพราะว่าปกติโดเมนว่าถ้าใครทำเว็บไซต์จะรู้ว่าต่ำสุดมันก็แค่ 1 ปีนะ ก็คือ renew ปีต่อปีอะไรเงี้ย แอดเลยคิดว่า โดยส่วนตัวนะแอดมองว่าเหรียญที่รีวิวคลิปที่แล้วน่าจะเป็นเหรียญ scam นะคะ แอดต้องขออภัยทุกๆท่านด้วยนะคะที่สกรีนเหรียญมาให้ได้ไม่ดีเท่าที่ควรจะเป็น ต้องขออภัยทุกๆท่านอีกครั้งนะคะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่มา เพราะบางทีเพื่อนๆอาจจะเห็นความผิดปกตินะคะบางทีแอดทำคลิปกลางคืนเนี่ยแอดอัดแล้วตัดต่อล้อโหลดเลย ก็เลยอาจจะมีความผิดพลาดบ้างนะคะต้องขออภัยไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะในการรีวิวเหรียญถัดไปแอดจะพยายามทำให้มันรอบคอบเนาะให้มากกว่านี้นะคะก็อยากให้ทุกคนได้ save นะคะแล้วก็ได้เหรียญจริงๆกัน ข้อสรุปในวันนี้ก็คือแอดมองว่าเหรียญ WWZ เป็นเหรียญ scam นะคะก็คือทุกคนไม่ต้องทำต่อแล้วนะคลิปที่แล้วแอดเพราะว่าแอดเอาลิงก์ออกแล้วด้วย แอดเอาลิงก์ออกตั้งแต่เมื่อเช้าเพราะว่าวันนี้แอดยุ่งทั้งวันนะคะเลยมีเวลาอัดคลิปตอนกลางคืนเลยต้องมาทำคลิปให้ทุกคนได้รู้ด้วย เหรียญไหนที่แอดมองว่าน่าจะเป็น scam นะคะแอดจะเอาลิงก์แนะนำออกนะ เพราะว่าแอดไม่ค่อยมีเวลามารีวิวเหรียญที่ทำไปแล้วให้อีกทีนะคะ ต้องกราบขออภัยอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ